ท้องแล้วแล้วก็แบบยังหยุดกาแฟไม่ได้ค่ะยังกินกาแฟอยู่เลย
อ่ะถามมา <chuckles> ค่ะมันมีงานวิจัยบางอย่างค่ะที่เขาเชื่อว่าการกินกาแฟเยอะมากเกินไปอ่ะมันจะไปสัมพันธ์กับเส้นหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงน้อง
อื
ทำให้เส้นเลือดของรกที่ไปเลี้ยงน้องอ่ะมันตีบแล้วก็ออกซิเจนสารอาหารต่างๆไปเลี้ยงน้องได้ไม่ดีค่ะแล้วมันก็อาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของการแท้งการที่ทารกโตช้าน้องตัวเล็กหรือว่าการเกิดการคลอดก่อนกำหนดก็คืองานวิจัยเนี่ยมันมีแค่บางงานวิจัยที่บอกว่าเกี่ยวกันบางงานวิจัยก็บอกว่าไม่เกี่ยวมันยังหาข้อสรุปที่มัน100%ไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังไม่ถึงขั้นห้ามแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เราก็เลี่ยงดีกว่าแต่ว่างานวิจัยก็ค่อนข้างแน่ใจอยู่ว่าถ้าเรากินปริมาณที่ไม่ได้มากพอเนี่ยค่ะมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอันตรายกับน้องขนาดนั้น
ม อืม อืม น้ำหนักตัว อืม ค่ะ อืม ก็คือจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เราให้งดอ่ะมันคือคาเฟอีน
ค่ะก็เลย ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ที่มันอยู่ในกาแฟ
คือคาเฟอีน ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆคาเฟอีนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกาแฟอย่างเดียวใช่ไหมหมอมันอยู่ในไหนบ้างคะเนี่ยอาหารประเภทไหนบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มันมีหมดเลยทั้งกาแฟชาแล้วก็พวกเครื่องดื่มชูกำลังอ่ะค่ะ
แต่บอกว่าถ้างดได้อ่ะก็งดแต่บางคนงดแล้วมันมีอาการบางคนติดมาก
อืมใช่อ่ะ ผลปวดหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยอะหรือว่าอ่ะก็ลองไปเลือกที่เป็น decaf
ทำความเข้าใจว่าคำว่า decaf coffee คือเป็นกาแฟนั่นแหละแท้ๆแต่เขาว่าสกัดเอาคาเฟอีนออกซึ่งในกระบวนการของการสกัดเอาคาเฟอีนออกมันก็อาจจะมีคาเฟอีนหลงเหลืออยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
0.5-3% ซึ่งมันเป็นปริมาณที่น้อยมากๆคือประมาณ10มิลลิกรัม
ใช่ค่ะ
ตามงานวิจัยเนี่ยที่เขาบอกว่ามันอาจจะส่งผลต่อทารกนะก็คือประมาณมากกว่า 200มิลลิกรัมต่อวัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ
อืม
ซึ่งอาจจะทำเนี่ยการวิจัยบอกว่าอาจจะทำให้แท้งทารกคลอดก่อนกำหนดตัวเล็กซึ่งจริงๆเหมือนที่คุณหมอบอกว่ามันเกี่ยวกับการนำอาหารเกี่ยวกับหลอดเลือดที่นำอาหารพอหลอดเลือดมันมีปัญหาตีบตันเด็กก็ตัวเล็กเด็กก็แท้งง่ายเด็กก็ขาดสารอาหาร
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น